คุณอยากรู้ไหมคะ เหตุผลที่คนยุคปัจจุบันเป็นโสดเพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาหาแฟนไม่ได้ แต่มีปัจจัยหลายอย่าง ทั้งทางด้านสังคม เศรษฐกิจ และทัศนคติใหม่ๆในการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน ปัจจัยทางด้านสังคมและวัฒนธรรม คืออย่างแรก ค่านิยมของคนในยุคปัจจุบันเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก สมัยก่อนแต่งงานถูกมองว่าเป็นหน้าที่ หรือความสำเร็จของชีวิต แต่ในยุคปัจจุบัน คนยุคใหม่ได้ให้ความสำคัญ กับการใช้ชีวิตส่วนตัวให้มีความสุข มากกว่ามีชีวิตร่วมกับคนอื่น ในเชิงสมรส ส่วนเสรีภาพและการยอมรับทางสังคมนั้น ในยุคปัจจุบัน การเป็นโสดไม่ได้ถูกมองว่าผิดปกติ หรือหาแฟนไม่ได้อีกต่อไป แต่เป็นการมองว่านี่คือทางเลือกที่น่านับถือ และมีความเข้มแข็งค่อนข้างมาก 2. ปัจจัยที่ทำให้คนส่วนมากเป็นโสดเพิ่มมากขึ้น นั่นคือปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ ค่าครองชีพค่อนข้างสูง ค่าใช้จ่ายเรื่องบ้าน รถ และการเลี้ยงดูครอบครัว รวมถึงลูกที่จะเกิดมานั้น ทำให้หลายคนยังไม่พร้อมที่จะสร้างครอบครัวของตนเอง คนบางกลุ่มชอบที่จะโฟกัสที่งาน หลายคนเลือกที่จะลงทุนกับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม พัฒนาตนเอง และลงทุนกับเวลาไปกับการทำงาน และสร้างฐานะให้มั่นคงก่อนที่จะมีคู่ครอง เพราะว่าเมื่อใดที่มั่นคง อย่างอื่นก็จะมาแบบความมั่นคงเช่นเดียวกัน 3. ปัจจัยทางจิตใจและการใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบันนี้ เขาได้ให้ความสำคัญกับการรักตัวเองเพิ่มมากขึ้น คนรุ่นใหม่ไม่อยากรีบมีคู่ ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆ ถ้าไม่ใช่คนที่สร้างความสุขให้กับเขา คนยุคใหม่ก็เลือกที่จะครองตัวเป็นโสด คนในยุคปัจจุบัน ความสัมพันธ์ค่อนข้างซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าอะไรคะ สื่อโซเชียลมีเดียค่อนข้างเปิดโอกาสให้เลือก ทำให้การคบหากันนั้นมันไม่มั่นคงอีกต่อไป มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ความอิสระส่วนตัว หลายคนชอบใช้ชีวิตแบบอิสระ ไม่ต้องปรับตัวเข้ากับใครมากเกินไป ยังรักที่จะเป็นตัวของตัวเองอยู่ 4. บริบทของโลกปัจจุบัน เทคโนโลยีและโซเชียลมีเดียทำให้คนเข้าถึงความบันเทิง เพื่อน และชุมชนต่างๆได้โดยไม่จำเป็นต้องมีคู่ สิ่งเหล่านี้สามารถสร้างความสุขได้โดย การเปลี่ยนแปลงบทบาททางเพศ ผู้หญิงมีอิสระและความมั่นคงทางด้านการเงินเพิ่มมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาผู้ชายเหมือนในสมัยก่อน ไม่จำเป็นต้องแต่งงานเพื่อความมั่นคง ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ คนได้ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิต ความสุขส่วนตัว และความสัมพันธ์ที่มีความหมาย มากกว่าการแต่งงานที่อยู่ในกรอบสังคมแบบเดิม และฝืนใจตัวเอง เพราะคำว่าสร้างครอบครัว และฐานะที่มั่นคง แล้วคุณล่ะคะ ยังโสดอยู่ หรือว่าเลือกใครที่จะมาแบ่งปันชีวิตแล้วคะ?